วิทยุเนชั่นและ FM 90.5 เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัยหย่อง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ เช้าวันนี้ประเด็นที่คงต้องตั้งข้อสังเกตมากเป็นพิเศษก็คือเรื่องของการ ตรวจยึด อาวุธสงครามจำนวนมากนะครับในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา คุณสมฤทัยผมว่าคำถามใหญ่ก็คือว่าทำไมก่อนหน้านี้นะครับ โอ้ย 6-7 เดือนที่ผ่านมาประเทศไทยก็อยู่ภายใต้ กฎหมายความมั่นคงนะครับ
พรบ
พรบ
ความมั่นคงพรบฉุกเฉินช่วงหนึ่งค่ะ
ความมั่นคงใช่ไหมฉุกเฉินใช่ครับแต่ว่า แล้วคุณเฉลิมตอนนั้นก็ทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการของสรสใช่ไหมครับเอามาขู่ทุกวันไงมีคนเตรียมจะก่อความไม่สงบมีความรุนแรงใช่ไหมให้ผู้ชุมนุมระมัดระวังเนี่ยเหมือนรู้ว่ามันมีความพยายามในการที่จะ ใช้ความรุนแรงใช้อาวุธสงครามใช่ไหมครับแต่ไม่น่าเชื่อว่าไม่เคยจับอาวุธสงครามได้เลย
ก็เป็นบทพิสูจน์นะคะว่า ตำรวจไทยเจ้าหน้าที่ไทยเนี่ย
ใช่
คือทุกอย่างรู้หมดแต่ปัญหาอยู่ที่ว่าจะทำหรือไม่ทำเท่านั้นจะไปจับหรือเปล่า
ใช่ คือผมคิดว่าความแตกต่างที่สำคัญมากก็คือว่าภายใต้การ ดูแลของสอรสที่คุณเฉลิมเป็นผู้อำนวยการอยู่นั้นกำลังหลักก็คือตำรวจใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ว่าพอประกาศ
กฎอัยการศึก
กฎอัยการศึกเนี่ยกอรสก็ใช้ทหารเป็นกำลังหลักเพราะฉะนั้น
แต่เมื่อวานนี้ที่ลพบุรีที่ไปจับเนี่ยก็เป็นการสนธิกำลังร่วมกันของตำรวจกับทหาร
ใช่ แต่ว่าทหารคงอยากให้ตำรวจเป็นคนนำไปจับนะครับ
ใช่ค่ะ
ผมคิดว่านี่คือคำถามที่ใหญ่มากเพราะว่ามีคนตั้งข้อสังเกตมาตลอดแล้วก็มีข้อกล่าวหามาตลอดว่าตำรวจเนี่ยเกียร์ว่าง นะครับโดยเฉพาะในช่วงที่รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ยังตัวคุณยิ่งลักษณ์เองยังอยู่ในอำนาจใช่ไหมครับเหมือนกับตำรวจรู้ว่าใครกำลังทำอะไรอยู่ แต่ว่าก็ไม่อยากไม่พร้อมหรือมีคำสั่งห้ามไม่ให้ทำอะไรบางอย่างที่อาจจะมีผลกระทบกับรัฐบาล ผมได้คุยกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่หลายคนนะครับใน สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ก็อึดอัดใจพอสมควรคือมันไม่น่าเชื่อว่านายตำรวจชั้นผู้ใหญ่เหล่านี้เขาก็บอกตรงๆนะบอกว่า เฮ้ยเราก็รู้นะว่าถ้าตำรวจเอาจริงเนี่ย มันก็คงจับได้หมดละนะครับแล้วก็ไอเหตุรุนแรงหลายครั้งเนี่ยเชื่อด้วยซ้ำไปว่ามีตำรวจบางส่วนไปเกี่ยวข้องด้วยซ้ำไป ผมว่านี่เป็นคำอธิบายขยายความ อันตรายของ คำพูดที่บอกว่ามีวันนี้เพราะพี่ให้มากเลย <laughs> ใช่ไหมเพราะว่าตำรวจเนี่ยเวลาเป็นหนี้บุญคุณใครเนี่ยมันเป็นหนี้บุญคุณตลอดชีวิต นะครับแล้วเชื่อนะครับว่าไอ้การโยกย้ายทุกครั้งแต่ละปีเนี่ยมันก็จะมีเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่มีพี่ทั้งหลายที่จะให้น้องๆเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ระบบเส้นสายนี่ค่ะ
ใช่ไหมครับพอมีตำรวจขึ้นมานั่งตำแหน่งเหล่านี้เนี่ยก็อย่าได้หวังเลยว่าถ้ามีนักการเมืองที่เป็นคนมีพระคุณให้กับตัวเองเนี่ย จะมาขอร้องอะไรนี่ก็จะไม่ทำให้ เชื่อไหมครับว่าแม้แต่
เป็นเรื่องน่าเศร้า
ใช่แม้แต่พลตำรวจเอกวิเชียร พจน์โพสีก็เคยยอมรับกับผมนะ ว่าในการยกย้ายประจำปีของตำรวจเนี่ยผบ.ตร.คือหมายถึงตัวคุณวิเชียรเองเนี่ยมีอำนาจจริงๆ ที่สามารถที่จะกำหนดว่าใครย้ายไปไหนเนี่ยเพียงแค่ 25% ของตำแหน่งทั้งหมดนะ
อีก 75% นั่นคือ
<laughs> มันมีใบสั่งมันมีโควต้ามันมีล็อกตำแหน่งไว้แล้วนะครับคำว่าล็อกตำแหน่งนี้ไม่ใช่คงไม่ใช่เพราะว่าตำรวจด้วยกันเองนะมันมีนักการเมืองของแต่ละพรรคนะอย่าลืมนะ
อืมค่ะ
แล้วก็คนที่มีบุญคุณทั้งหลายผู้ใหญ่ทั้งหลายที่ฝากฝังมานี่หมายถึงตำรวจทั่วประเทศนะเพราะฉะนั้นจึงไม่ประหลาดใจที่ว่าทำไม การยกย้ายตำรวจแต่ละปีเนี่ยมันถึงได้มีการวิ่งเต้นผ่านทางกลุ่มการเมืองของผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหลายแล้วเชื่อไหมครับมันมีสิ่งที่เรียกกันว่าไม่เป็นทางการนะโควต้าสื่อมวลชนด้วย
อืม
<laughs> คือหมายว่าสื่อมวลชนบางกลุ่มแล้วกันนะ
ค่ะ
มีสิทธิ์ที่จะฝากฝังตำรวจได้นะเพราะว่าตำรวจเขากับสื่อมวลชนบางส่วนเนี่ยมันพึ่งพากันไง ลงข่าวช่วยเหลือกันนะครับมีข่าวร้ายก็ไม่ลงคุณสังเกตไหมเวลาเรา อ่านข่าวอาชญากรรมทั่วไปเนี่ย
ต้องมีชื่อตำรวจ
มันต้องเริ่มต้นด้วยว่าตำรวจนายไหนได้รับแจ้งมายังไงตำรวจชั้นผู้ใหญ่ของโรงพักไหนเป็นคนนำไปจับแล้วก็จะมีรายชื่อตำรวจ 7-8 คน
ชื่อตำรวจนี่ประมาณ2 พารากราฟ
ใช่ใช่แล้วชื่อตำรวจเหล่านี้เนี่ยข่าวเหล่านี้เนี่ยตำรวจเขาตัดเก็บไว้นะ แล้วถึงสิ้นปี
อืม เป็นผลงาน
ถึงว่าเวลายกย้ายหรือว่าผลงานเนี่ยไปดูแล้วนี่ผมมีงานหนังสือพิมพ์ก็ confirm นะครับเพราะฉะนั้นสำคัญมากเลยว่าทำไมต้องมีชื่อตำรวจ
อืม
ในการบุกจับบุกทลายแก๊งทั้งหลายเนี่ยเพราะว่านี่เป็นหลักฐานของการมีผลงานเพราะฉะนั้น ข้อเรียกร้องที่ผ่านมาก็คือว่าถ้าจะมีการปฏิรูปประเทศไทย ตำรวจเนี่ยต้องเป็นหน่วยงานที่ควรจะถูกปฏิรูปมากที่สุด
ค่ะ
นะครับเพราะว่าถ้าตำรวจทำหน้าที่เข้มแข็งไม่เป็นเครื่องมือให้กับใครเนี่ย มันแก้ปัญหาได้เยอะมากนะไอ้ความรุนแรงนะครับไอ้การละเมิดกฎหมายทั้งหลายเนี่ยมันจะลดน้อยลงไปเยอะมากเลย
เพราะว่าตำรวจเป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการยุติธรรม
ใช่ครับถ้ามันผิดพลาดตรงนั้นมันบิดเบี้ยวตรงนั้นที่เหลือมันก็ยากแล้วนะครับ
อืมใช่ค่ะ
แล้วครับนี่ก็เป็นการขยายความจากการจับ การยึดอาวุธสงครามนะครับซึ่งก็คงจะทำให้เราสบายใจขึ้นว่าจากนี้ไปมันก็คงจะไม่เห็นการใช้ปืน M16 หรือว่า M79 ถล่มผู้ชุมนุมจุดไหนก็ตามนะครับผมว่าอย่างน้อยนี่ก็เป็นสัญญาณที่ชัดเจนละว่าถ้าทหารลงมากำกับดูแลแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
ไอ้เรื่องความรุนแรงนี่มันคงจะลดน้อยลงไปอย่างมากทีเดียวนะครับและที่ผ่านมาก็ไม่มีใช่ไหมในช่วง 3-4 วันที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ แล้วก็ที่น่าสังเกตก็คือจากการเข้าจับกลุ่ม2จุดใหญ่เมื่อวานนี้ที่ทั้งที่ลพบุรีแล้วก็ที่สมุทรสงคราม ใช่ไหมคะคือมีการโยงถึง ทางกลุ่มเสื้อแดงทั้งคู่ก็คือที่ลพบุรีนั่นคือบอกว่าคนที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ย
ครับ
ก็ที่ถูกจับเนี่ยก็ยอมรับว่าเป็นกาดทำหน้าที่กาดของคนเสื้อแดง
ครับ
แล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ย ก็มีการยอมรับเหมือนกันคือเหมือนกับว่าเขาบอกเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ก็คือมีการพบ บัตรที่แสดงว่าเป็นคนของนปช.แบบนี้ค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นกระบวนกับความพยายามในการป้องปรามแล้วกันนะครับว่าจากนี้ไปก็คงจะเห็น บทบาทของทหารในส่วนของการเข้าไปจัดการกับเรื่องอาวุธสงครามนี้มากขึ้นเพราะว่านี่เป็นประเด็นที่
ค่ะ
มีการพูดกันมากแม้แต่คุณถวิลเปลี่ยนศรีนะครับ เลขาธิการสมช.เนี่ยก็เคยยอมรับนะครับว่า มันชัดเจนการข่าวยืนยันหลายแหล่งตรงกันว่ามันมีการสะสมอาวุธ แล้วก็กลุ่มคนกลุ่มเดียวกันกับที่เคยเชื่อว่าก่อเหตุวุ่นวายความรุนแรงในช่วงปี 52-53 เนี่ยตอนนี้ก็ยังเป็นกลุ่มคนนี้อยู่นะยังพูดง่ายว่ายังมีกิจกรรมยังเคลื่อนไหวอยู่และก็พร้อมที่จะใช้อาวุธสงครามอยู่
ค่ะเมื่อวานนี้ที่สมุทรสาครค่ะไม่ใช่สมุทรสงครามกระทุ่มแบนที่สมุทรสาครค่ะ
ครับ เอาละครับประเด็นวันนี้ที่แน่นอนคงจะเป็นจุดสนใจวันที่2ต่อเนื่องกันก็คือ การหารือนะครับ เรายังไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรนะเป็นการประชุมหารือต่อรองเจรจานะครับ
วงหารือ7ฝ่ายบวกกองทัพ
<laughs> ใช่ไหม ใช่ไหมครับ
ที่แน่ๆคือหารือ7ฝ่าย
7ฝ่ายเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นการหารือรอบแรก
ค่ะ
ก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะมีผลลัพธ์อะไรที่ออกมาที่ชัดเจนเมื่อวานนี้เหมือนกับว่าเป็นการหาประเด็นร่วมกันมากกว่าที่ควรจะคุยว่าควรจะอยู่ในกรอบของประเด็นอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ และที่สำคัญก็คือเมื่อวานถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นเท่าที่ฟังซุ้มเสียงจากเสียงที่สะท้อนออกมาทั้งนอกวงในวงเนี่ยก็คิดว่าเป็นสัญญาณที่ดีสัญญาณที่ออกมาจากในวงเนี่ยก็หลายๆฝ่ายก็พูดตรงกันค่อนข้างตรงกันบอกว่าในเวทีเนี่ยไม่ได้มีการโต้เถียงดุเดือดแต่เป็นไปด้วยบรรยากาศที่ดีมีเสียงหัวเราะมีรอยยิ้ม
ครับ
ที่ อย่างหนึ่งที่สะท้อนออกมาเนี่ยดิฉันเห็นเมื่อวานนี้มีการถ่ายรูปกรุ๊ปฟี่เซลฟี่
เซลฟี่ใช่ไหมครับก็แสดงว่าบรรยากาศไม่ตึงเครียดเท่าไหร่เพราะแต่แน่นอนมันเป็นการหารือรอบแรกไงใช่ไหมครับยังไม่ถึงขั้นตอนของการเจรจาต่อรอง
<laughs> ค่ะ ค่ะ ที่จะดุเดือด
ใช่ไหมครับเพราะเมื่อวานนี้คงจะเป็นการมาเหมือนกับ แต่ภาษาอังกฤษเนี่ยเวลาเขาหารือกันในบรรยากาศแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการ test the water คือเหมือนกับเอานิ้วไปจุ่มน้ำดูว่าน้ำมันเย็นมันร้อนแค่ไหนใช่ไหมเทสกระแสดูหน่อยว่าเป็นยังไงเหมือนกับว่ากำหนดกรอบประเด็นมากกว่าว่า
เทสกระแสหน่อย ค่ะ
แต่ละฝ่ายมองยังไงเพราะว่าถ้าเราไปดู ที่เรียกกันว่าการบ้านที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับผู้อำนวยการกอรสเนี่ย มอบให้กับ7ฝ่ายไปพิจารณาไปทำการบ้านเนี่ยเพราะแต่ละข้อนี้ผมคิดว่าเป็นประเด็นที่ต้องถกเถียงกันทั้งสิ้นเลย
ค่ะเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นการแสดงความเห็นแล้วก็ฟังแต่วันนี้จะต้องเป็นวันที่ไปส่งการบ้าน
นะครับ
5 ข้อซึ่งการบ้าน5ข้อเนี่ยถ้าพูดเข้าใจง่ายๆก็คือ1ก็คือมีเรื่องปฏิรูป จะปฏิรูปก่อนหรือหลังหรือว่ารูปแบบจะเป็นยังไง2ก็คือเรื่องนายกคนกลางหรือว่ารัฐบาลเฉพาะกิจเฉพาะการเนี่ย
ครับ
ตกลงจะเอายังไงจะให้มีอำนาจเต็มมากน้อยแค่ไหนอันที่3เป็นประเด็นที่พูดกันมาเมื่อวานตามข้อเสนอของคนเสื้อแดงด้วยคือเรื่องประชามติ จะต้องมีการทำประชามติก่อนไหม อันที่3คือเรื่องการปฏิรูปเรื่องการเลือกตั้ง
ครับ
ก็คือว่าระยะเวลาควรจะเป็นยังไงการสร้างบรรยากาศก่อนการเลือกตั้งและข้อสำคัญข้อสุดท้ายก็คือ ขอให้ม็อบทั้งสองฝ่ายยุติการชุมนุมก่อนได้ไหม
ครับ ก็แต่ละข้อนี้ก็เป็นการบ้านที่ยากมากนะครับข้อสุดท้ายยุติการชุมนุมนี้คงอาจจะไม่ยากมากนะมันจะเป็นผลพวงจาก4ข้อแรกมากกว่า
ค่ะ
ถ้า4ข้อแรกตกลงกันได้มีจุด ร่วมกันได้เนี่ยผมคิดว่าเรื่องการสลายการชุมนุมเนี่ยคงไม่ใช่เรื่องใหญ่โดยเฉพาะในส่วนของนปชเนี่ยคงสลายไม่ยากนะครับ
นปช.คงง่ายแต่กปปส.เองก็เตรียมประกาศเอาไว้แล้วเหมือนกับว่าที่บอกว่าวันจันทร์หน้าจะประกาศชัยชนะ
ครับ
วันนั้นอาจจะเป็นวันที่ประกาศยุติการชุมนุมชั่วคราวก็ได้
ครับ แต่ว่าการชุมนุมต่อของกกปสเนี่ยมันก็มองได้อีกด้านหนึ่งว่ายังไม่ค่อยมั่นใจว่ากระบวนการพูดคุยหรือหารือเนี่ย ผลจะเป็นไปตามที่กปปสต้องการหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นการคงมวลชนไว้การยึดแผนเดิมไว้ก็คือการชุมนุมใช่ไหมครับซึ่งมีการย้ายสถานที่ใช่ไหมครับ ไปอยู่ในบริเวณของถนนราชดำเนินนะครับ
เดิมเนี่ยเขาจะชุมนุมใหญ่ราชดำเนินกับสุขุมวิท
สุขุมวิทใช่ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ไปอยู่ที่
ราชดำเนิน
ราชดำเนินที่เดียวนะครับผมคิดว่าก็คงจะเป็นแต่พูดตรงๆก็คือก็ยังคงไว้ซึ่งแรงกดดันนั่นแหละ
ค่ะ
ว่ากปปสมีจุดยืนแบบนี้แล้วก็มีมวลชนที่รอคำตอบที่หวังว่าจะเป็นไปตามจุดยืนแบบนี้เนี่ยนะครับถ้าไม่เป็นไปตามนั้นก็คงจะเป็นประเด็นอย่างแน่นอนนะครับ
เพราะฉะนั้นต้องรอดู 3-4 วันนี้ก่อนจะถึงวันจันทร์ข้อสรุป4ข้อแรกเนี่ยจะบรรลุ ข้อตกลงร่วมกันหรือเปล่า
ครับ แต่ถ้าเราฟังความเห็นของแต่ละฝ่าย หลังจากการหารือเมื่อวานนี้นะครับก็เป็นความเห็นที่คงไม่ใช่เป็นการตอบโจทย์ของการบ้านโดยตรงหรอกแต่ว่าเป็นความเห็นกว้างๆก็ดูเหมือนว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยก็ยังยืนในจุดยืนเดิมของตัวเองนะครับโดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ
ทางซีกรัฐบาลกับนปชเนี่ยก็คือ ต้องมีการเลือกตั้ง ใช่ไหมครับ
ต้อง
รัฐบาลชุดนี้ยังมีความชอบธรรมในการที่จะทำหน้าที่ต่อไปแล้วก็แถมเรื่องของการทำประชามติ
ใช่ค่ะ
นะครับถ้าหากว่าจะมีการปฏิรูปก่อนหรือว่าเลือกตั้งก่อนเนี่ยให้มีการวัดกันด้วยประชามติซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้แตกต่างจากจุดยืนเดิมเท่าไหร่นักหรอกนะครับ
คือเป็นสิ่งที่พวกเขาก็ประกาศอยู่แล้วคือทางฝ่ายรัฐบาลฝ่ายนปช.คือทุกอย่างต้องยึดตามกรอบรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นรัฐบาลปัจจุบันต้องทำหน้าที่ต่อไปจะมีรัฐบาลใหม่มาไม่ได้
ครับ ครับในส่วนของกปปสเองฟังจากคุณสุเทพเมื่อคืนนี้บนเวทีก็เหมือนกันก็จุดยืนก็ไม่ได้เปลี่ยนนะ เพียงแต่ว่าคุณสุเทพตอนนี้หยุดพูดถึงเรื่องของสภาประชาชนละเท่านั้นเองประเด็นเดียวที่ไม่ได้พูดถึงอีกเลยตอนนี้
ใช่
นะครับแต่ว่าเรื่องของนายก
พูดถึงเรื่องนายกคนกลางจำเป็นที่จะต้องมี
คนกลางนะครับ
แล้วก็ต้องมีการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้ง
ครับแล้วเมื่อวานนี้แต่แหล่งข่าววงในเขาเล่าให้ฟังยังไงบ้างบทบาทของท่านผบ.ทบ.ในฐานะเป็นประธานที่ประชุมนะครับ
คือเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะว่าท่านก็อธิบายถึงเหตุผลถึงความจำเป็นนั่นแหละที่จะต้องประกาศกฎอัยการศึกก็อย่างที่ประกาศท่านแถลงออกมาก่อนหน้านั้นก็คือว่าไม่ต้องการให้เกิดการเผชิญหน้าเกิดการสูญเสียแล้วก็ต้องการให้มาคุยกันแล้วมีประโยคนึงที่ท่านพูดเมื่อวานนี้ท่านบอกว่าปัญหาเรื่องนี้
อืม อืม ครับ
ต้องการให้แก้ให้จบก่อนที่ท่านจะเกษียณ
อืมอืม
แล้วก็บอกว่า ถ้าแก้ปัญหาไม่จบ ถึงวันที่เกษียณนะถ้ายังแก้ปัญหาไม่จบก็จะไม่ยอมเกษียณ
โอ้เกษียณสิ้นเดือนกันยายนใช่ไหมโอ้ยหลายเดือนนะถ้าถึงวันนั้นยังแก้ปัญหาไม่ได้นี่ผมว่าบ้านเมือง
ใช่ค่ะ
มันคงวุ่นวายแล้วล่ะนะ
ค่ะ เมื่อคืนนี้ถ้าไปดูจากที่นปช.พูดคุณณัฐวุฒิเขาพูดบนเวทีเลยเขาบอกว่า เหมือนกับว่าเรื่องนี้มันก็ต้องจบให้เร็วเพราะว่าถ้านานไปอีกหน่อยนึงเนี่ยไอ้กฎอัยการศึกที่ทหารประกาศออกมามันก็จะไม่ขลังนะ
ใช่ครับ
คนก็จะไม่เชื่อฟัง
คือตอนนี้ผมคิดว่าเกือบทุกคนนะมีความคาดหวังว่าหลังจากทหารออกมาแสดงบทบาทแบบนี้นะครับโดยเฉพาะการใช้กฎอัยการศึกเนี่ย มันก็น่าจะจบโดยเร็วนะครับคือตอนนี้ทุกวันตอนนี้เราไปไหนจะมีคนถามมันจะจบเมื่อไหร่มันจะจบอาทิตย์นี้ไหมอะไรเงี้ยครับซึ่งเราก็ตอบไม่ได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วทุกอย่างก็อยู่ที่เวทีการพูดคุยวันนี้แหละผมคิดว่าวันนี้คงชัดเจนแล้วแหละว่ามันจะมีทางเดินไปข้างหน้าได้หรือไม่
ค่ะ
นะครับหรือว่าทุกฝ่ายยัง ยืนในจุดเดิมโดยเฉพาะนปช.กับรัฐบาลอีกด้านหนึ่งแล้วก็ทางกปส.อีกด้านหนึ่งนะครับผมคิดว่าถ้ายังยืนในจุดยืนเดิมเนี่ยมันก็คงไม่ง่ายเหมือนกันนะครับ
คือทุกฝ่ายก็ตอบคำถามเหมือนกันนะคะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะจบยังไงเพราะว่าต่างฝ่ายก็ต่างยืนยันเนี่ยแหละอันนี้เป็นจุดสำคัญที่เขาบอกว่าเพราะฉะนั้นต้องประเมินสถานการณ์วันต่อวันเขาบอกว่าเกมนี้มันอ่านกันไม่ขาด
อ่า
คือถ้าจะมาให้อ่านเลยว่าสุดท้ายมันจะจบยังไงมันจะลงตัวยังไง
<laughs> อืม
ไม่สามารถอ่านได้เพราะว่ามันมีหลายจุดที่มันผูกและมันเกี่ยวเนื่องกันจุดสำคัญที่ทางฝ่ายรัฐบาลเขาคิดว่าเขาได้เปรียบมากที่สุดในตอนนี้ก็คือว่าเขาเป็นมีสภาพเป็นรัฐบาลรักษาการ
นั่นแหละคือไม้เด็ดเขาละใช่ไหมครับ
ใช่
ผมคิดว่าการที่เนี่ยฝ่ายที่เป็นคู่ขัดแย้งกันเนี่ยลงมานั่งลง แล้วมาเริ่มพูดคุย แล้วนำไปสู่การต่อรองเนี่ยมันก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ดี
ค่ะ
การต่อรองเนี่ยก็มีความหมายว่าทุกคนก็พร้อมที่จะหาทางลงใช่ไหมครับ
นั่นก็คือการเจรจานั่นแหละค่ะ
เจรจาต่อรองกันละนะครับแต่ว่าจะได้แค่ไหนยังไง แล้วเจรจาต่อรองบนพื้นฐานของ การที่จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมโดยรวมหรือไม่นั่นก็เป็นประเด็นสำคัญกว่านะครับตอนนี้ก็มีคนพยายามจะปล่อยข่าวกันเยอะมากว่าเงื่อนไขที่จะแถมกันเข้ามาเนี่ยมันมีอะไรบ้างใช่ไหมครับเช่น
ค่ะ
ให้ออกมีออก กฎหมายนิรโทษกรรมทั้งหมดเลยใช่ไหมครับจบกันไปทีเดียวเลยทุกฝ่ายจะได้พอใจกลับไป
ใช่ คือถ้าคุยก็คงจะต้องคุยทั้งองค์คาพยพเพราะว่าต้นเหตุสาเหตุของปัญหาความขัดแย้งในครั้งนี้รอบนี้ต้องบอกว่าก็เริ่มต้นมาจากพรบนิรโทษกรรมฉบับสุดซอยนั่นแหละ
ใช่ครับแต่ถ้าจะหยิบขึ้นมาแล้วก็ มาทำอย่างที่พยายามผลักดันทำก่อนหน้านี้ก็คงเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับคือที่น่าสนใจก็คือว่าในขณะที่การเจรจาเดินหน้าเนี่ยมันก็มีกระแสข่าวเรื่อง เพื่อจะตอบคำถามว่าเอ๊ะถ้า มีข้อตกลงได้จริงนะครับมีรัฐบาลชั่วคราวขึ้นมาจริงเนี่ยนายกคนกลางที่ว่าเนี่ยมันน่าจะเป็นใคร
อืม
ตอนนี้ก็เป็นเริ่มมีสเปคออกมาแล้วเริ่มมีชื่อออกมาแล้ว
ค่ะและ
คือตอนแรกเราก็เอ๊ะเป็นห่วงๆนะมันจะมีใครไหมที่เหมาะสมที่จะเป็นนายกคนกลางคิดอยู่นานทำไมทำมาตอนนี้โหบัญชีรายชื่อของคนที่จะเป็นแคนดิเดตได้นี่ยาวเหยียดเลยนะ
บัญชีรายชื่อเยอะมากแต่ถึงที่สุดตอนนี้ก็เรียกว่าฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็ปิดลับกันสนิท ปิดปากเงียบ
ครับ
แต่ดิฉันเข้าใจว่าส่วนหนึ่งที่ปิดปากเงียบเนี่ยเพราะว่าก็ยังไม่สามารถที่จะเคาะได้ว่าจะเป็นใครเพราะว่าถ้าเกิดว่า ยิ่งเปิดออกมาเร็วเท่าไหร่ก็จะยิ่งมีปัญหาละ
ครับ
ถูกวิพากษ์วิจารณ์
มีการพูดกันเล่นๆนะในวงการสื่อมวลชนตอนนี้ไปเจอใครเนี่ย คำถามก็จะถามคนที่เราไปเจอเลยว่าอ้าวได้ข่าวว่าคุณเป็นแคนดิเดตนายกด้วยเหรอ <laughs> คือแหล่งข่าวทุกคนที่สื่อมวลชนเจอตอนนี้ดูเหมือนว่าเข้าข่ายเป็นแคนดิเดตหมดเลยนะ
อืมค่ะ
แต่สามชื่อที่ ไม่ใช่ชื่อใหม่นะแต่ว่ามีน้ำหนักมากขึ้นเมื่อวานนี้ที่มีการเป็นครั้งแรกที่มี ตัวบุคคลที่พูดเอ่ยชื่อขึ้นมาแล้วมีที่มาที่ไปไงใช่ไหมคือคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์โฆษกของกปปสใช่ไหม
ค่ะ
ไม่รู้ว่าพูดเองหรือนักข่าวไปถามนะแต่ว่าถ้าที่ดูจากข่าวเนี่ยเหมือนกับว่า ตัวเองพูดขึ้นมาว่ามีกระแสข่าวว่าตอนนี้มี3ชื่อ นะครับที่จะเป็นนายกคนกลางได้นะครับ ก็เอ่ยชื่อของคุณกิตติพงศ์กิติยารักษ์อดีตปลัดกระทรวงยุติธรรม คุณประสานไตรรัตน์วรกุลผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยตอนนี้ที่เป็น ดาวเด่นในวงการความวุ่นวายอยู่ตอนนี้นะครับ
อืมค่ะ
สามชื่อเนี่ยทางคุณเอก
ชื่อไหนสวยสุดคะ
ใช่ตอนนี้ คือแน่นอนคือผมคิดว่าชื่อเอาชื่อที่ไม่สวยที่สุดดีกว่านะ <laughs> ก็คือพลเอกประยุทธ์นั่นแหละผมว่า ชื่อเพราะชื่อดีนะครับครับชื่อปอปลานี่ความจริงก็พูดมานานแล้วนะปอปลาเนี่ยแต่ว่า
ใช่
เนื่องจากบทบาทของท่านตอนนี้เนี่ยมันเป็นคนกลางอยู่ในแง่ของการที่จะหาทางออกใช่ไหม มันก็ไม่ควรจะถูกดึงมาเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งอ่ะ
ก็จะเป็น ค่ะซึ่งก็จะเป็นตัวชี้ชะตาท่านเลยนะคะว่า อนาคตของท่านหลังเกษียณจะเป็นยังไง
ใช่ใช่ สมมติถ้าตอนนี้ กระแสข่าวออกมาอย่างนี้มันก็ไม่เป็นผลดีกับท่านเท่าไหร่นักใช่ไหม
ใช่แม้แต่คำพูดที่ฉันพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยก็จะต้องเป็นประเด็นแล้วก็ต้องไปตีความแล้วก็จะต้องมีการจี้ไปที่ท่านประยุทธ์ตรงๆว่าอาจจะต้องให้ท่านพูดชัดๆอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าทำภารกิจนี้เสร็จเนี่ยจะมาเป็นนายกไหม
ใช่ใช่ท่านก็ไม่เคยปฏิเสธนะถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะแสดงอารมณ์ ต่อคำพูดของคุณจตุพรพรหมพันธ์ที่ออกมาปล่อยข่าวว่าเนี่ยทั้งหมดที่ทำไปเพราะอยากเป็นนายกคนกลางใช่ไหม ท่านก็ไม่ได้บอกว่าไม่จริงนะท่านก็ออกมาพูดทำนองว่าเนี่ยพูดเรื่องนี้ได้ยังไงทำนองนั้นมากกว่า
ค่ะ แล้วที่สำคัญช่วงนี้สิ่งที่พูดกันบ่อยมากก็คือเรื่องคลิปถั่งเช่า ที่เคยปรากฏเมื่อหลายเดือนก่อนนู้นเนี่ยแล้วมีประโยคนึงที่คนในคลิปเขาพูดถึงที่พูดในลักษณะว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย
พวกเดียวกัน
พวกเดียวกัน
คุยกันรู้เรื่องใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้แหละก็ทำให้พลเอกประยุทธ์ก็ถูก มวลชนบางกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์มาตลอดนะครับว่าไว้ใจได้หรือเปล่า ทั้งหมดที่ทำไปเนี่ยท่าทางขึงขังขึงขังทั้งหลายเนี่ยมันทำไปเพื่อใครกันแน่ แต่ถ้าพูดตรงๆนะว่าพลเอกประยุทธ์ถ้า ถูกเสนอชื่อเป็นนายกคนกลางเนี่ยคุณทักษิณก็ไม่ปฏิเสธนะ
น่าจะคุยได้ง่าย
คุยได้ง่ายเพราะว่าสองคนนี้ไม่มีปัญหากัน
ค่ะ
นะครับที่สำคัญก็คือว่าคุณประยุทธ์ ก็คงไม่ปฏิเสธคุณทักษิณ แบบ 100% นะครับอาจจะไม่แสดงออกชัดเจนมากนัก และที่สำคัญว่ามันจะเข้าทางคุณทักษิณกับฝ่ายพรรคเพื่อไทยด้วยไง ที่พูดมาตลอดว่าเห็นไหมทหารอยู่เบื้องหลังทั้งหมดใช่ไหมแล้วภาพที่ออกไปมันก็จะแย่มากประเทศไทยก็มีนายกรัฐมนตรีที่มียศ general นำหน้าใช่ไหมครับนายพลเนี่ย
คือถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีการปฏิวัติ
ใช่ใช่
แต่มันก็จะสะท้อนออกมาอย่างเต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่งที่เรียกกันว่าซอฟต์คูลหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะอาจจะเต็มใบขึ้นมา
ใช่ ครับ อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าที่วันนี้ก็หวังว่าจะมี ความชัดเจนมากขึ้นนะครับ แต่การที่คุณนิวัฒน์ธำรงรักษาการนายกไม่ไปเมื่อวานนี้มันก็มีความหมายนะครับผมคิดว่าไม่ปฏิเสธกระบวนการนี้หรอก เพราะว่ามันไม่มีทางอื่นแล้วล่ะมันต้องคุยกันแต่คงจะถ้าจะพูดแบบภาษาวัยรุ่นก็ต้องรักษาฟอร์มไว้หน่อยนึงใช่ไหม
ใช่เมื่อวานนี้นักข่าวเราก็พยายามเหมือนกัน พยายามที่จะเช็คตรวจสอบดูตรวจสอบมา ซึ่งก็ตรงกับที่ข้อมูลที่ได้มาก็ตรงกับที่เราวิเคราะห์กันไปก็คือว่าทางฝ่ายรัฐบาลเนี่ยเขาถือว่าตอนนี้คุณนิวัฒน์ธำรงเนี่ยก็เป็นเบอร์หนึ่งของประเทศ เพราะฉะนั้นถ้าจะไปร่วมประชุมแล้วมีฐานะเป็นผู้ร่วมประชุม
ครับ
แล้วให้ท่านพลเอกประยุทธ์เป็นหัวหน้าโต๊ะ มันดูไม่ดีอย่างมาก เพราะฉะนั้นก็ใช้อำนาจของการเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกเนี่ยมอบหมายให้คนอื่น ผู้ใต้บังคับบัญชาไปก็จะดูน่าเกลียดน้อยลงนิดหนึ่ง
ใช่ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วพลเอกประยุทธ์ในฐานะเป็นผบ.ทบ.เนี่ยก็เป็นลูกน้อง ของนายกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าไปประชุมในรูปแบบเมื่อวานนี้ พลเอกประยุทธ์นั่งหัวโต๊ะคุณนิวัฒน์ธำรงก็เป็นแค่หนึ่งใน ตัวแทนของคู่ขัดแย้งมานั่งอยู่เนี่ย มันก็อาจจะเป็นภาพท
มันดูไม่ดีอย่างมากใช่
ี่ทางเพื่อไทยเขามองแล้วมันไม่สวยใช่ไหม
ค่ะ แล้วก็ ทางเพื่อไทยทางรัฐบาลก็ดูเหมือนกับว่าก็ตั้งใจพยายามที่จะกัน คุณนิวัฒน์ธำรงออกไปเลยจากวงที่จะไปเจรจากับทางพลเอกประยุทธ์ วันนี้ก่อนที่จะไปหารือกันช่วงบ่ายโมงครึ่งเนี่ยค่ะ
อืม
แต่ละส่วนรวมทั้งทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยทั้งพรรคเพื่อไทยรัฐบาลและกลุ่มคนเสื้อแดงเขานัดกันไปหารือก่อนที่พรรค
อ่าอืม
คือเมื่อวานเนี้ยก็หลังจากการประชุมเนี่ยก็ ไปหารือที่พรรคกันแล้วรอบหนึ่งเมื่อวานก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะคุณทักษิณจะสกายมาหรือเปล่า
ครับ อืมอืม
แต่เท่าที่ผู้สื่อข่าวเราตรวจสอบเมื่อวานไม่มีแต่วันนี้มีทั้งรัฐบาลคนเสื้อแดงและพรรคเพื่อไทยไปประชุมอยู่ในวงเดียวกันเนี่ย
อ่า
จะมีหรือเปล่าน่าสนใจ
ผมว่ามันต้องมีแน่ไม่ว่าจะเป็นสกายหรือว่ารูปแบบอื่นเนี่ยเพราะว่า เราก็รู้ว่า คนที่จะ
ตัดสินใจ
ตัดสินใจ yes หรือ no คนสุดท้ายเนี่ยมันไม่ใช่คนในพรรคเพื่อไทยหรอก
ค่ะ
ไม่ใช่คุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณหัวหน้าพรรคไม่ใช่คุณ นิวัฒน์ธรรมรงค์รักษาการนายกหรอกก็คือคุณทักษิณนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นข้อตกลง ในรูปแบบไหนการเจรจาออกมายังไงเนี่ยมันต้องผ่านการเห็นชอบของคุณทักษิณนะครับเพราะคุณทักษิณคงไม่ได้มองแค่ปัจจุบันไง
ค่ะ
คุณทักษิณมองอนาคต สมมติสุดท้ายแล้วเนี่ยจะต้องยอมจริงๆนะเลื่อนการเลือกตั้งออกไปเป็นปีหน้าสมมตินะตาม ข้อเรียกร้องของหลายฝ่ายที่ผลักดันกันอยู่เนี่ยก็คุณทักษิณก็คงจะมองว่าแล้วถ้าปีหน้า ถ้าการเลือกตั้งมีขึ้นเนี่ย รูปหน้าตาของพรรคเพื่อไทยของการเมืองไทยมันควรจะเป็นยังไง
อืมค่ะ
เพื่อมีความมั่นใจนะครับว่าพรรคเพื่อไทยนั้นจะกลับมา มีอำนาจทางการเมืองอีกครั้งหนึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าคุณทักษิณก็เป็นคนที่กุมชะตากรรมพรรคนี้มาตลอดอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นสิ่งที่คงต้องตามวันนี้นะครับแต่ประเด็นหนึ่งคุณสมฤทัยที่ คงจะต้องมีความชัดเจนมากขึ้นในวันนี้เหมือนกันก็คือ เนี่ยประกาศกับคำสั่งทั้งหลายของก
กอรส
รสที่ออกมาเนี่ยคือเรื่องสื่อบทบาทของสื่อมวลชน
ค่ะ
นะครับ
ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะ
ใช่ใช่เพราะว่าผมคิดว่าเขาอาจจะ
ค่ะ
เป็นเพราะว่าเป็นประเพณีปฏิบัติมั้ง ในอดีตเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
ทุกครั้งถ้ามีการยึดอำนาจหรือทหารเข้ามามีบทบาทก็ต้องเอาสื่อมวลชนเป็นเป้าหมายอันดับแรกก่อน
ค่ะ
นะครับแต่เขาคงอาจจะนึกไม่ถึงว่าปัจจุบันนี้สื่อมวลชนมันขยายตัวมันพัฒนาไปสู่รูปแบบต่างๆเยอะมาก
ในช่วงขั้นแรกที่กอรสดำเนินการเนี่ยการปิดทีวี
อืม อืม
ดาวเทียมทีวีที่เป็นข้างชัดเจนเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยไม่ค่อยได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์เท่าไหร่เพราะว่าตรงนั้นมันชัดเจนว่าทีวีนั่นคือเป็นการปลุกเร้า
อ่า ครับ
ค่ะ
แต่พอคำสั่งกับประกาศหลังๆที่ตามมาเนี่ยมันเริ่มเข้ามาสู่จุดที่ถูกมองว่าเข้ามาแทรกแซง
ค่ะ
เข้ามากำกับการทำหน้าที่ของสื่อแล้วล่ะโดยเฉพาะเรื่องของการห้ามบรรณาธิการผู้สื่อข่าวเอานักวิชาการหรือคนที่มีความเห็นในเชิงที่ใช้คำว่าพูดจาให้ความเห็นแล้วมันยั่วยุทำให้สร้างความแตกแยกมาออกรายการพวกเนี้ยอันนี้มันเริ่มเข้ามาเข้าข่ายของการเข้ามาแทรกแซงเข้ามาดูแลกำกับสื่อแล้วซึ่งก็ทำให้สมาคมวิชาชีพสื่อเมื่อวานนี้4องค์กรนะครับก็ได้รวมตัวกันออกแถลงการออกมาคัดค้านแล้วก็เรียกร้องให้มีการทบทวนในเรื่องนี้
อืม
คือจริงๆแล้วผมว่าสิ่งหนึ่งที่มันถูกสะท้อนออกมาจากเหตุการณ์ครั้งนี้ก็คือผมคิดว่า คนกลัวทหารน้อยกว่าเมื่อก่อนเยอะ
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คือถ้าเป็นเมื่อสัก 10-20 ปีก่อนเนี่ยโอ้ถ้าทหารออกมาแสดงบทบาทอย่างนี้นะสื่อนี่หงอเลยนะประชาชนนักวิชาการก็จะหลบหมดเลย
ค่ะ
ให้เข้าสายให้สัมภาษณ์ก็ไม่กล้าพูดนะ แต่ว่าเนื่องจากไอการพัฒนาไอการก้าวหน้าของเทคโนโลยีสื่อเนี่ย แล้วประกอบกับว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับสื่อนี่บทบาทในทางการส่งเสริมเสรีภาพในการแสดงออกนี่มันก้าวไกลมากเลย เกินกว่าที่ใครจะยึดอำนาจหรือว่าจะใช้อำนาจอะไรก็ตามเนี่ยมาบังคับสื่อหรือว่าปิดกั้นอีกแล้ว
คือเป้าหมายของการที่จะมาควบคุมสื่อที่จะมาปิดกั้นสื่อก็คือไม่ต้องการให้ข้อมูลถ้าเป็นมองอย่างเมื่อก่อนนะคะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องการให้ข้อมูลเนี่ยไปถึงประชาชนแต่ปัญหาก็คือตอนนี้ประชาชนเนี่ยเขาไม่ได้ดูแค่สื่อทีวีสื่อหนังสือพิมพ์แต่มันมีสื่อออนไลน์สื่ออะไรอีกมากมาย
ใช่ครับเพราะอย่างวันแรกที่มีการประกาศกฎอัยการศึกเนี่ยพลเอกประยุทธ์ออกอากาศทางช่อง 5 ตอน 6:30 น.แต่ตี 4 ตี 5นี่ชาวบ้านก็รู้กันหมดแล้ว <laughs> ก็วิจารณ์กันหมดแล้ว
ใน Facebook ก็มีการเอาตัวประกาศกฎอัยการศึกที่เป็นตัวหนังสือนี่มาลงเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับเอาละครับวันนี้เราจะติดตามอย่างใกล้ชิดกับการพูดคุยหรือว่าที่เรียกว่าการ หารือกันรอบ2ของ ฝ่ายต่างๆที่เป็นคู่ขัดแย้งกันอยู่นะครับเวลาหมดแล้วนะครับเช้าวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มิติข่าว 90.5 สะท้อนทุกเหลี่ยมมุมของความจริง สนับสนุนโดย
โซดาสิงห์ซ่าจริงซ่านาน ทุกหยดซ่า โซดาสิงห์